จากประสบการณ์จริงเลยนะครับ ถ้าไม่อยากเจ๊งแบบกระทันหันเนี่ย อย่าไปฝากชีวิตไว้กับโซเชียลใดโซเชียลหนึ่งเพียงอันเดียวครับ ให้เปิดร้านในหลายๆแพลตฟอร์มเลยนะครับ ไปเปิดร้านไว้ในหลายๆแพลตฟอร์มนะ เพราะเราไม่รู้ว่าแต่ละโซเชียลเนี่ยเขาจะเปลี่ยนกฎเปลี่ยนนโยบายอีกเมื่อไหร่ไงครับ และทุกแพลตฟอร์มเนี่ยการตลาดเขาจะเหมือนกันคือ ใจดีตอนแรกเพื่อดึงให้คนเข้ามาใช้เยอะๆนะครับ แล้วก็ตั้งกฎต่างๆขึ้นมาในตอนหลัง ซึ่งมันอันตรายตรงนี้เพราะว่าถ้ากฎที่เขาตั้งขึ้นมาใหม่ตอนหลังเนี่ยกฎข้อห้ามของเขาไม่นั้นมาตรงกับร้านของเราพอดี นี่ถึงขั้นเจ๊งต้องปิดร้านเลยนะครับ ขายไม่ได้เลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ให้เห็นง่ายๆเลยนะ เมื่อ สิบ ปีก่อนครับ แอปสีฟ้าอันนี้ฮิตมากใช่ไหมครับ ขายของในแอปสีฟ้าอันนี้ดีมากนะครับ อัพโพสต์นิดเดียวคนเห็นเพียบเลยนะครับ แต่ต่อมาเริ่มมีข้อจำกัดใช่ไหมครับ มีการปิดกั้นการมองเห็นห้ามนั่นห้ามนี่นะครับ ธุรกิจที่เคยขายได้ อยู่ดีๆก็ห้ามขายขายไม่ได้ไปซะอย่างนั้นนะครับ จนเราต้องดิ้นรนไปแพลตฟอร์มอื่นครับ อ่ะต่อมานะครับ ต่อมาพวกแอปขายของสีส้มสีม่วงพวกนี้ก็เริ่มเข้ามานะครับจำได้ไหมครับ ช่วงแรกเป็นยังไงนะครับ ช่วงแรกใจดีมากเหมือนกันเลยนะครับ โค้ดลดราคาเนี่ยโอ้โหเพียบเลยนะครับ ต่อมาก็กลับสู่โลกของความเป็นจริงครับ เขาเริ่มมีการล็อกขนส่ง เริ่มมีการเก็บค่าธรรมเนียมเพิ่มขึ้นนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็ถูกของเขานะเขาไม่ผิดนะครับ เพราะว่าพอมีคนมาใช้เยอะๆ ค่า maintenance ค่าจัดการต่างๆ มันก็เยอะ มันก็ถึงเวลาที่เขาจะต้องเอากำไรคืนบ้างแล้วนะครับ ดังนั้นจำไว้นะครับว่าทุกโซเชียลเนี่ยมีข้อดีแล้วก็ข้อจำกัดของมันครับ ซึ่งต่อให้คุณขายดีมากๆตอนนี้เนี่ยคุณก็อย่าเพิ่งชะล่าใจไปครับ คุณต้องเอาร้านคุณไปเปิดในหลายๆแพลตฟอร์ม เช่นมี Facebook แล้วก็ไป Shopee บ้าง ไปเปิดที่ Lazada บ้าง หรือมี Line Official ด้วยก็ดีครับ เผื่อว่าอันไหนโดนปิดบัญชี หรือเปลี่ยนนโยบายทำให้คุณขายไม่ได้เนี่ย คุณจะได้ยังเหลือโซเชียลอื่นแพลตฟอร์มอื่น ไว้ขายของไว้เดินต่อได้ครับผม ผม เอ็ก ธีระวัฒน์ GETUP สอนยิงแอดและการตลาดครับ